ให้กิน
เร็วบอกทำไมโตขึ้นมาช่วยมาเปล่า
ด้วย
ช่วยทำอะไร
จิตแหลก
ติดเป็นหรอ
ติดเฟน
ติดยังไง ช่วยตอนนี้ช่วยก่อนได้ไหมช่วยช่วยใช้เงินให้มันน้อยๆหน่อย
เอ๊ะ เอ๊ะ
อุ้ยแต่เปเปอร์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ตังค์แล้วนะ
หนูไม่ได้
ใช้ตังค์
เปเปอร์
เปเปอร์ตอนนี้
มาถามอะไรหน่อยลูกบ้านบ้านขายกิ๊ฟเหรอลูก
ตั้งแต่มุเออใช่เปเปอร์นี่จะเด่นกับเพื่อนเลยแบบเวลาป้าป้าวิ่งตาม
เออหาง่ายมากเลยอ่ะเปเปอร์
ที่สนามเด็กเล่นอ่ะหาง่ายเลยไอ้ ไอ้กิ๊ฟเยอะ
เชอเชอเจี๊ยบบอกว่าอะไรรู้ไหมเชอเจี๊ยบบอกว่าบางวันมาเป็นแผงเลยค่ะม้า
ๆเออ
จนเชอบอกว่าเปเปอร์ทีหลังเปเปอร์ติดราคาไว้สิลูกเผื่อใครอยากได้จะได้ขาย
เอ๊ะ
เสียทำไร
มามา
จ๋า
เดี๋ยวนี้หนูก็ไม่ใช้เงินกับป๊ากับมาแล้วหนูก็ใช้เงินในหยอดกระปุก
ใช่
หรอเดี๋ยววันนี้มาให้ยี่สิบบาทนะคะ
กระปุกของหนู
ไม่ต้องให้หนูจะหยอดกับหนูจะเอาในกระปุกหนูเอง
เอากระปุกที่หนูว่าเนี่ย
อืม